โอ้โห ข้อสอบข้อนี้เนี่ยเป็นการวัดเรื่องการสะกดคำนั่นก็หมายความว่าคำในภาษาไทยเนี่ยมีจำนวนมากมายมหาศาล สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ThePUN Channel กับคุณครูปัญจพลอยู่ในช่วงของการทำข้อสอบ onet รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ในข้อที่ สี่สิบเก้า ข้อที่ สี่สิบเก้า ถามว่า ข้อความต่อไปนี้ส่วนใดมีการสะกดคำไม่ถูกต้อง โอ้โห ข้อสอบข้อนี้เนี่ยเป็นการวัดเรื่องการสะกดคำนั่นก็หมายความว่าคำในภาษาไทยเนี่ยมีจำนวนมากมายมหาศาล ดังนั้นถ้านักเรียนเจอคำที่นักเรียนรู้จัก นักเรียนจะมองว่าข้อสอบข้อนี้ง่ายมาก แต่ถ้าไปเจอคำที่เรามีความรู้สึกว่าโอ้ยคำนี้แบบไม่เคยเจอหรือคำนี้ไม่คุ้นเลยเนี่ยเราก็จะมองว่าข้อสอบคนนั้นยากเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าส่วนไหนที่สะกดคำไม่ถูกต้อง ไปดูส่วนที่หนึ่งเลย บอกว่าการแทงหยวกเป็นศิลปหัตถกรรมที่เกิดจากภูมิปัญญา การใช้วัสดุจากธรรมชาติ พิจารณาสายตาอย่างรวดเร็ว โอ้โห ข้อนี้ส่วนที่หนึ่งเนี่ยสะกดถูกทุกคำละ เพราะฉะนั้นเราก็ข้ามไป ไปดูส่วนที่สอง ส่วนที่สองบอกว่าเพื่อใช้ในพิธีมงคลและอวมงคลในชีวิตประจำวัน ส่วนที่สองเมื่อพิจารณาแล้วถูกทุกคำ ดังนั้นเราก็สามารถข้ามส่วนที่สองไปได้ ไปดูส่วนที่สาม บางท้องถิ่นใช้ประดับตกแต่งที่ตั้งองค์กฐิน อ่า หลายคนเห็นคำที่มันมีรูปร่างหน้าตาแปลกประหลาดไหมเอ่ย เมื่อใช้กับคำว่าองค์กฐิน องค์ ออ่างงองูกอไก่กะลัน องค์คำนี้จะใช้กับเรื่องของการแบ่งฉากแบ่งตอนของบทละคร ดังนั้นถ้าจะเป็นองค์กฐินนักเรียนจะต้องสะกดด้วยตัวคอควายกะลัน เพราะฉะนั้นส่วนที่สามเป็นส่วนที่มีคำที่สะกดผิด อ่ะ เราเก็บส่วนที่สามไว้ในใจเนาะ เดี๋ยวไปดูส่วนที่เหลือกันต่อ ลวดลายในการแทงหยวกส่วนใหญ่เป็นลายกระจัง ส่วนที่สี่เนี่ยก็สะกดถูกทุกคำแล้ว จึงเหลือส่วนที่ห้าบอกว่าการแทงหยวกเกิดจากแรงศรัทธาและความเชื่อเรื่องอานิสงส์ของการทำบุญออกพรรษา คำที่สะกดผิดในส่วนที่ห้าคือคำว่าอานิสงส์ อ่ะ ระวังเราจะเจอหลอกเนาะ คำว่าอานิสงส์ ถ้าสะกดถูกต้องนักเรียนจะต้องสะกดด้วยตัวสอเสือการัน ดังนั้นข้อนี้ส่วนที่สะกดคำไม่ถูกต้องก็จะประกอบไปด้วยส่วนที่สามและก็ส่วนที่ห้า ซึ่งตรงกับช้อยข้อที่สาม เราสามารถตอบช้อยข้อสามได้เลย นี่คือการทำข้อสอบ onet รายวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ข้อที่ สี่สิบเก้า เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาดูข้อที่เหลือกันต่อ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ